กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้ย้อนไปชมเรื่องราวไททานิก โศกนาฏกรรมเรือล่ม สะท้อนภาพการเหยียดเชื้อชาติ และการต่อต้านคนเอเชีย ตอนที่ไททานิกเรือโดยสารหรูของอังกฤษจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คนบนเรือจำนวนหลายพันต้องจมลงสู่น้ำทะเลอันเย็นยะเยือก ผู้โดยสารบางส่วนสามารถลงเรือชูชีพหนีออกจากเรือยักษ์ที่กำลังอับปางได้ แต่มีเพียงลำเดียวเท่านั้นที่ย้อนกลับไปค้นหาผู้ที่อาจรอดชีวิต ท่ามกลางความมืดมิดของท้องทะเล เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบชายหนุ่มชาวจีนคนหนึ่ง ลอยคอเกาะอยู่กับประตูไม้บานหนึ่ง ร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความหนาวเย็นแต่ยังคงมีชีวิตอยู่ ชายคนนั้นคือฟางหลงซาน หนึ่งในผู้โดยสารชาวจีนหกคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเรือไททานิก และการช่วยชีวิตของเขาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจในฉากอันโด่งดังของภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องไททานิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากผู้รอดชีวิตชาวจีนกลุ่มนี้ไปถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่เกาะเอลลิสในนครนิวยอร์ก พวกเขาก็ถูกผลักดันออกนอกประเทศจากกฎหมายกีดกันการอพยพของชาวจีน ซึ่งห้ามผู้อพยพชาวจีนเดินทางเข้าสหรัฐ จากนั้นชายทั้งหกคนก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ จนกระทั่งปัจจุบันที่เรื่องราวของพวกเขาได้รับการพูดถึงอีกครั้งในหนังสารคดีเรื่อง The Six ที่เพิ่งออกฉายในประเทศจีน บอกเล่าถึงตัวตนและชีวิตของพวกเขาหลังจากโศกนาฏกรรมเรืออับปางเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่แล้ว สารคดีเรื่องนี้เปิดเผยถึงเรื่องราวของพวกเขามากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรือไททานิก เพราะตีแผ่เรื่องราวที่เป็นผลพวงมาจากนโยบายกีดกันทางเชื้อชาติ และต่อต้านผู้อพยพเมื่อกว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ซึ่งกำลังสะท้อนภาพความรู้สึกต่อต้านและเกลียดชังคนเอเชียที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐตอนนี้ ผู้รอดชีวิตชาวจีนหกคนมีใครบ้าง ผู้โดยสารกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยหลีปิง ฟางหลงซาน จงเจีย ย่าหลิน หูจง และเอียนซี เชื่อว่าพวกเขาเป็นกะลาสีเรือที่กำลังมุ่งหน้าไปทำงานในทะเลแคริบเบียน อาเธอร์โจนส์ ผู้สร้างภาพยนตร์ชาวอังกฤษ ซึ่งกำกับสารคดีเรื่อง The Six เล่าให้ บี บี ซี ฟังว่า ในฐานะผู้โดยสารที่มาเป็นหมู่คณะ กลับแทบไม่มีใครรู้จักพวกเขาเลย ชื่อของผู้รอดชีวิตชาวจีนปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้โดยสารบนเรือไททานิก และข่าวที่นำเสนอเรื่องการอับปางของเรือก็เอ่ยถึงพวกเขาในช่วงสั้นๆ ในขณะที่ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆบนเรือไททานิก มักได้รับคำชื่นชมจากสื่อมวลชน แต่ชายชาวจีนกลุ่มนี้กลับถูกใส่ความและนำเสนอเรื่องราวในเชิงลบ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ชี้ว่าเป็นผลมาจากกระแสต่อต้านชาวจีนในโลกตะวันตกช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ยกตัวอย่างรายงานข่าวชิ้นหนึ่งของหนังสือพิมพ์บรูคลินเดลี่อีเกิลที่นำเสนอข่าวหลังเหตุการณ์เรืออับปางและเปรียบผู้รอดชีวิตชาวจีนกลุ่มนี้เป็นสัตว์ที่วิ่งลงเรือชูชีพทันทีที่เห็นสัญญาณอันตรายแล้วซ่อนตัวอยู่ใต้ที่นั่งแต่สารคดีเรื่องล่าสุดนี้ได้แสดงให้เห็นว่าคำกล่าวหานี้ไม่เป็นความจริงทีมผู้ถ่ายทำสารคดีได้สร้างแบบจำลองของเรือชูชีพบนเรือไททานิกและพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ชายชาวจีนกลุ่มนี้จะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้ที่นั่งโจนส์กล่าวว่าผมคิดว่าเราได้เห็นเรื่องแบบเดียวกันในปัจจุบันเราได้เห็นสื่อทำให้ผู้อพยพกลายเป็นแพะรับบาปรายงานข่าวอีกชิ้นในขณะนั้นกล่าวหาชาวจีนกลุ่มนี้ว่าแต่งกายเป็นหญิงเพื่อให้ได้ลงเรือชูชีพก่อน ทิมมันตินนักประวัติศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องเรือไททานิกบอกว่าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าผู้รอดชีวิตกลุ่มนี้แอบซ่อนตัวหรือปลอมเป็นผู้หญิงนี่เป็นเรื่องที่สื่อและสังคมกุขึ้นหลังเกิดเหตุการณ์เขาบอก บี บี ซี ข่าวลือทั้งหลายอาจมาจากการที่สังคมประณามบรรดาผู้ชายที่รอดชีวิตจากเรือไททานิกเพราะตอนนั้นสังคมรู้สึกว่าผู้หญิงและเด็กควรเป็นผู้ได้รับการช่วยชีวิตก่อนมันตินกล่าวว่ากลุ่มชายชาวจีนพยายามช่วยผู้รอดชีวิตคนอื่นๆฟางหลงซานซึ่งลอยคอเกาะอยู่กับประตูไม้นั้นในเวลาต่อมาได้รับหน้าที่พายเรือกู้ชีพให้ช่วยชีวิตเขาช่วยให้ทุกคนบนเรือขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น หลังจากถูกสหรัฐผลักดันไม่ให้เข้าประเทศชายชาวจีนทั้งหกคนได้ถูกส่งตัวไปคิวบาจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เดินทางกลับอังกฤษซึ่งขณะนั้นกำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานเพราะกะลาสีเรือชาวอังกฤษจำนวนมากถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารรับใช้ชาติในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจงเจียสุขภาพทรุดโทรมลงเรื่อยๆนับตั้งแต่เหตุเรือล่มครั้งนั้นและในที่สุดก็เสียชีวิตด้วยอาการปอดบวมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ร่างของเขาถูกฝังไว้ในหลุมที่ไม่มีป้ายชื่อในสุสานแห่งหนึ่งของกรุงลอนดอนส่วนชายที่เหลือทำงานอยู่ด้วยกันในอังกฤษจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งขณะนั้นประเทศกำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หลังสงครามและกระแสต่อต้านผู้อพยพต่างชาติก็ทวีความรุนแรงขึ้น ชายชาวจีนราว สองถึงสาม คนในกลุ่มได้แต่งงานกับหญิงอังกฤษและมีลูกด้วยกันแต่นโยบายต่อต้านผู้อพยพทำให้พวกเขาต้องถูกขับออกนอกประเทศโดยไม่มีการแจ้งเตือนและต้องทิ้งบุคคลอันเป็นที่รักไว้เบื้องหลัง อาเธอร์โจนส์ผู้กำกับบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของพวกเขา ครอบครัวเหล่านี้ถูกพรากออกจากกันด้วยเรื่องการเมือง ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเขา ย่าหลินถูกเนรเทศกลับฮ่องกง ขณะที่เอียนซีขึ้นเรือกลไฟสู่เมืองโกลกาตาหรือกันกาตาของอินเดีย หลีปิงอพยพไปอยู่แคนาดา ขณะที่ฟางหลงซานหลังจากล่องเรือไปมาระหว่างอังกฤษกับฮ่องกงอยู่หลายปี ในที่สุดเขาก็ได้เป็นพลเมืองของประเทศที่เคยขับไล่เขาอย่างสหรัฐ เรื่องราวในประวัติศาสตร์สะท้อนภาพเหตุการณ์ในปัจจุบัน ทอมฝงลูกชายของฟางหลงซานได้ถือกำเนิดในเมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซิน เป็นเวลาเกือบครึ่งศตวรรษหลังจากเรือไททานิกอับปางลง พ่อของเขาเก็บงำประสบการณ์บนเรือไททานิกมานานหลายทศวรรษ และทำให้เขาไม่เคยล่วงรู้เรื่องนี้เลย ฟงเล่าให้ บี บี ซี ฟังว่าพ่อไม่เคยพูดเกี่ยวกับมัน ไม่เคยเล่าให้ผมหรือแม่ฟังเลย ฟางหลงซานเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ขณะมีอายุ เก้าสิบ ปี ฟงได้รับรู้ว่าพ่อของเขาคือผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิกจากญาติหลังจากพ่อเสียไปแล้วถึง ยี่สิบ ปี ฟงคิดว่าพ่อของเขาเก็บงำเรื่องนี้เป็นความลับจากตราบาปและบาดแผลทางจิตใจที่ได้ประสบ มีข้อมูลมากมายที่กล่าวหาว่าพวกเขาเข้าไปแอบใต้ที่นั่งเรือและปลอมตัวเป็นผู้หญิง เป็นข่าวลือที่แพร่สะพัดในตอนนั้น ตอนที่ทีมค้นคว้าข้อมูลของสารคดีเรื่อง The Six พบตัวทายาทของชาวจีนผู้รอดชีวิตกลุ่มนี้ หลายคนไม่ค่อยเต็มใจที่จะเปิดเผยเรื่องราวของครอบครัว เพราะตราบาปที่ครอบครัวพวกเขาเคยเผชิญเมื่อหนึ่งศตวรรษที่แล้ว การเติบโตมาในรัฐวิสคอนซิน ทอมฟงได้เห็นหลายเหตุการณ์ที่พ่อของเขาต้องต่อสู้กับการเหยียดเชื้อชาติ ครั้งหนึ่งเขาเคยเห็นพ่อต่อยชายคนหนึ่งที่เรียกพวกเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย พ่อเป็นสุภาพบุรุษจนกระทั่งท่านรู้สึกว่าตัวเองถูกเลือกปฏิบัติจากเชื้อชาติของท่าน ฟงกล่าว แม้เวลาจะผ่านมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ความเกลียดชังที่ผู้รอดชีวิตชาวจีนทั้งหกคนต้องเผชิญ ยังคงเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงกระแสต่อต้านและเกลียดชังชาวเอเชีย จากปมโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมอเมริกาขณะนั้น ในสหรัฐเพียงอย่างเดียว มีรายงานคดีคุกคามคนเชื้อสายเอเชียเกิดขึ้นหลายพันคดีในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่การถมน้ำลายใส่ การคุกคามทางวาจา ไปจนถึงการทำร้ายร่างกาย ทอมฟงเลือกที่จะเปิดเผยเรื่องราวที่ครอบครัวเขาได้ประสบ ด้วยความหวังว่าผู้ชมจะได้รับรู้เรื่องจริงของผู้รอดชีวิตชาวจีนบนเรือไททานิก และได้ใคร่ครวญถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน เพราะถ้าคุณไม่รู้ประวัติศาสตร์ มันก็จะเกิดขึ้นซ้ำอีก เขาบอก นี่คือเรื่องราวผลพวงจากการเกิดโศกนาฏกรรมเรือล่ม สะท้อนภาพการเหยียดเชื้อชาติและต่อต้านคนเอเชียครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ